พลังแห่งความภาคภูมิใจครับ วัดพันเตาเจียงใหม่ ประดับธงไตรรงค์นับร้อยผืน โบกสะบัดรำลึกถึงทหารกล้า ธงไตรรงค์หลายร้อยผืนครับ ถูกประดับลงบนเจดีย์ทรายที่วัดพันเตาอำเภอเมืองเชียงใหม่ ธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดเรียงรายบนเจดีย์ทรายอย่างสวยงามครับ สร้างบรรยากาศที่งดงามและทรงพลัง สะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคีและจิตวิญญาณความเป็นไทย สร้างความประทับใจให้กับคนไทยและก็นักท่องเที่ยว ที่เข้าไปเที่ยวชมถ่ายภาพ หลายคนบอกว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยาก กรรมการผู้ดูแลวัดบอกว่าธงไตรรงค์ที่ประดับทั่ววัดเพื่อแสดงถึงอัตลักษณ์ความภูมิใจในเอกราช และเป็นสัญลักษณ์รำลึกถึงความเสียสละของทหารกล้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทย เพื่อรักษาอธิปไตยสำหรับวัดพันเตาเป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองเชียงใหม่อายุกว่า หกร้อย ปี มีวิหารไม้สักทั้งหลังครับที่สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสิบหก หรือว่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เป็นเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมล้านนาอันทรงคุณค่า ปัจจุบันเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองเชียงใหม่ ขณะที่อาการจัดประดับธงไตรรงค์เตื้อนี้ครับ นอกจากจะสร้างความสวยงามให้กับวัดแล้ว ยังกลายเป็นแห่งหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติขึ้นมาเยี่ยมชมบรรยากาศต่างวัฒนธรรมอันงดงามของเชียงใหม่ในช่วงนี้ตย